สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้ เข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ เจ้าป่าอาถรรพ์นะคะเจ้าป่านำโชคนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขธูปของยา ได้989นะคะโดนๆมาขอนะคะท่านผู้ชมเนาะเขาก็เว้นงวดไปขอกับยา ว่ามันเลขธูปก็ยังอยู่บ่ท่านผู้ชมนะหลายมือเลยเด้นะคะตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ก็มาขอโชคขอลาภนะคะแนวทางเลขธูป เอาธูปว่าละอันไปใส่อยู่ ไม่ได้เข้ามาโดนละ โบ้ไปเลยโบ้ โอ้ยเนี่ยท่านผู้ชมเลขธูปยังยังอยู่ล่ะ เลขธูป989มาดูอันเดิมนะคะเลขท่านผู้ชมล่ะ เลขธูปกลับด้านค่ะมาอยู่ข้างในล่ะ ต้องมาเอียงกล้องนะคะ989เนี่ยแต่เก่าเลขธูปยาเพิ่นจะตั้งมาแบบนี้เนี่ยตั้งมาทางนี้มาท่านผู้ชมล่ะ มันเพิ่นบ่ให้มันอัน แตกบ่ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะผู้ชมเนาะนะคะ จุดธูปก็มาขอยาต่องวด เด้อยาอุคนคิงลูก อยู่ในมีแต่แนวประหลาดเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าเงินยางเงินเลขธูปปิ้นเข้าไปข้างในพุ่น เลขธูปพันหนามาทางพี่ไปเพิ่นยันเด็กมัน เด็กละลายบ่ แม่นๆเด้อยางวดนี่ให้ท่านผู้ชมเพิ่นมีโชคมีลาภนะคะ ดอกนี่แหละท่านผู้ชมมันเบาออกดอก นี่นะคะตั้งไว้แบบนี้นะคะ ก็จะมาซองมันก่อนนะคะ เอาแป้งมานำมาเนาะ เราก็สาธุนะคะผู้ชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยไหม907เต็มๆนะคะ รัฐบาลไทยเพิ่น บ่ทันได้ลงในช่วงนี้นะคะผู้ชมช่องเอื้อยเขียวชาแนลเพราะว่า ทั้งทำงานนะบ่มีเวลาลงนะคะผู้ชม907เต็มๆนะคะ ได้หลายหมื่นนะคะผู้ชมเนาะนะคะ แนวทางของ เจ้าป่านะคะยานอนอยู่หน้านะคะผู้ชมเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อยาสามตัว อ่ะมา เอ้ยอีกงวด เป็นยัง โหดท้ายเนี่ยมันยังไงเลย นกตัวนี้บอกหวย94ตั้งแต่เมื่อวานนะท่านผู้ชม หูเคยได้ยินแต่94แต่นกในป่า เคยเห็น85ไหมท่านผู้ชม เลขหางามงาม85 85หรือ35เนาะมันเนาะ ล่างสุดๆแบบเป็น08ไหมท่านผู้ชม8508รอลุ้นเลขทูบนะคะ ยานี่ตัวใดเนาะ8มาแล้วนะ มาอีกแล้วท่านผู้ชมมาแปลกๆแล้วบ้านี้8 8หรือ8ตัวนี้บ่ อยู่ในจอมนะคะ อุ้ย0บ้านมางามค่ะนะคะ80 580 508เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิ่งตรงนี้ก่อนเพราะว่ามองไปเห็นเลขพอดี ขากล้องข่อย มองตาเปล่าคือเห็นชัดเลย ไปเรียกไปเห็น508ไป นะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นตัวสุดท้าย 8 8 8 8 1นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันเด้อนะคะท่านผู้ชมเฮากะ พิจารณานะคะ8กับ3ตัวเดียวกันก็ได้381หรือว่า1881และ88นะคะอันนี้ เป็นแนวทางหวยลาวเจ้าป่าส่วนตัวเลขนะคะที่มองเห็น508นะคะ นะท่านผู้ชมบริเวณป่าลูกบ่ลูกหรอกท่านผู้ชมเดินเข้าไปข้างในนะคะตรงนี้นะคะ ป่าเห็ดได้เนี่ยท่านผู้ชม เห็ด ลอง ชมป่าเจ้าป่าก่อน ส่วนข้างในก็จะเป็นปูนั่นปูจอมปลวกคือกัน